โซลาริโนครับผมชื่อเขาฮะเป็นมะเขือเทศ
แต่ว่าอันนี้เราประยุกต์มาปลูกในน้ำ
อ๋อประยุกต์กระปุกในน้ำครับผมนะ ซาลามิโน
โซ
โซลาริโน สวยครับผมนี่พันธุ์มาจากไหนครับเนี่ย
เนเธอร์แลนด์
โอ้มาไกลเนาะ มาเม็ดแช่มาเหรอ
สั่งเม็ดมา
อ๋อสั่งเม็ดมา ครับผม FC พันธุ์นี่หายากแล้วมันจะแผ่พันธุ์ได้ไหม
นี่ไงกำลังเพาะ
ไงเบี้ยเขา
แล้วนี่กำลังเพาะอีก
นี่ไงชื่อเขา FC นี่ไง
อันนี้เพาะได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ
นะซาลามิโน
เด็ดยอดออกเพื่อที่ให้มันแตกหลายๆยอดให้เรา
ครับครับนี่ดาวเรืองนะ ดาวเรืองรุ่นใช่ไหมรุ่นเก็บไปสองรอบแล้ว FC
อันนี้อายุยังไม่ถึงเดือนนะคะ เดือนหนึ่ง
เทศยักษ์
นี่ ชื่อเขา
คลิปนี้ก็ให้ดูพวกสวยๆนะ FC
อันนี้มะเขือเทศยักษ์ลูกประมาณสักครึ่งกิโล
นี่ชื่อนะฮะ ใหญ่ครับผมคลิปนี้ดูมะเขือพันธุ์ประเทศนอกนะ ซาลามิโนโซลารีโน FC
เดี๋ยว